คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าเป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 36 ของ 40 วันแล้วนะครับ เรามาถึงหนังสือลูกาบทที่ 15 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ไทม์ไลน์ของพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูกับเหล่าสาวกก็ได้เดินทางมาจนเกือบถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้วนะครับ การต่อต้านจากกลุ่มธรรมจารย์และฟาริสีก็รุนแรงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนพระองค์เริ่มสอนฝูงชนด้วยคำอุปมาแทนนะครับ ในหนังสือลูกาจะมีคำอุปมามากกว่าพระกิตติคุณเล่มอื่นๆหลายเรื่องเลยนะครับ พระเยซูจะใช้วิธีพูดต่อหน้าฝูงชนเป็นคำอุปมาเปรียบเทียบเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อต้านจากพวกผู้นำศาสนานะครับ แต่พออยู่กับเหล่าสาวกตามลำพังแล้ว พระองค์จึงค่อยอธิบายขยายความให้สาวกได้เข้าใจภายหลัง สำหรับวันนี้ ในลูกาบทที่ 15 ข้อ 1 ถึง 10 นะครับ ก็เป็นคำอุปมาที่พระเยซู ก็พูดใน ฝูงชนนะครับ คือมีบรรดาคนเก็บภาษีและ พวกคนบาปก็เบียดเสียดกันเข้ามาใกล้เพื่อจะฟังพระองค์ พวกฟาริสีกับพวกธรรมจารย์ก็บ่นต่อหน้าฝูงชนว่า คนผู้นี้ต้อนรับคนบาปและนั่งกินข้าวด้วยกับพวกเขา คือพูดตำหนิติเตียนพระเยซูต่อหน้าฝูงชนนะครับ พี่น้องที่รักคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าใน mindset ของพวกฟาริสีนี้เขาจะรังเกียจคนบาปมากนะครับ เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเคร่งครัดในธรรมบัญญัติเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีกว่าใครๆ การเข้าไปคลุกคลีนั่งกินข้าวกับคนเก็บภาษีและคนบาปเป็นเรื่องที่พวกฟาริสีจะไม่ยอมทำเด็ดขาดนะครับ กลัวจะติดเชื้อบาปมลทินเหมือนเป็นเสนียดจันไรแบบนั้นแหละครับ แต่พระเยซูก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ยังคงเข้าไปนั่งกินข้าว กับกลุ่มคนบาปอย่างสนิทสนม และพระองค์ยังรู้ได้ว่าเจ้าพวกฟาริสีเหล่านี้คิดอะไรอยู่ในใจ จึงพูดเป็นคำอุปมา3เรื่องให้พวกเขาฟังนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องแกะหลงหายนะครับ พระองค์กล่าวว่าใครในพวกท่านที่มีแกะ100ตัวและมีตัวหนึ่งหลงหายไป จะไม่ละ99ตัวนั้นไว้ แล้วออกตามไปหาตัวที่หายไปนั้นจนกว่าจะพบหรือ และเมื่อพบแล้วเขาก็จะยกขึ้นใส่บ่าแบกมาด้วยความชื่นชมยินดี พอมาถึงบ้านเขาก็จะเชิญมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพร้อมกันพร้อมกับพูดกับพวกเขาว่ามาร่วมยินดีกับข้าเพราะข้าได้พบแกะของข้าที่หายไปแล้วนั้น เราบอกความจริงท่านทั้งหลายว่าในทำนองเดียวกันจะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่มากกว่าเรื่องของคนชอบธรรม 99 คนที่ไม่ยอมกลับใจ ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าคำอุปมานี้พระเยซูต้องการจะสื่อถึงอะไรครับ มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระเจ้าต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าของการเฝ้าเดี่ยวประเด็นแรกวันนี้ คือพระเยซูยกตัวอย่างเรื่องคนเลี้ยงแกะ เพราะสมัยนั้นชาวยิวนิยมเลี้ยงแกะกันนะครับ เป็นการยกตัวอย่างจากสิ่งที่ชาวยิวคุ้นเคย และพวกเขาต่างรู้ว่าลักษณะของแกะเป็นอย่างไร คุณรู้ไหมครับว่าแกะมีสายตาสั้นมองอะไรได้ไม่ไกลนัก แล้วก็หูแต่ว่าหูมันดีนะครับ ฟังเสียงคนเลี้ยงแกะได้ดี แล้วเจ้าแกะก็มีนิสัยขี้กลัวมากนะครับ ไม่ค่อยฉลาดด้วย ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง แล้วก็อ่อนแอตายง่ายนะครับ ต้องพึ่งพาคนเลี้ยงแกะเสมอ เมื่อหลงหายไปตัวหนึ่งก็ตัวนั้นก็จะมีโอกาสตายได้ง่ายถึง 99% เลย คนเลี้ยงแกะจึงต้องละฝูงแกะ 99 ตัวไว้ เพื่อออกไปตามหาตัวที่หลงหายนะครับ การละ 99 ตัวนี้ก็ละไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ แล้วพอไปเจอตัวที่หลงหายแล้ว ก็ดีอกดีใจเลี้ยงฉลองเพื่อนๆนะครับ คำอุปมานี้พระเยซูต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดถึงว่า คนบาปอย่างเช่นคนเก็บภาษีที่พระองค์นั่งกินข้าวด้วย ก็เปรียบเสมือนพวกเขาหลงหายไปจากทางของพระเจ้า และพระเยซูตามกลับคืนมาได้ จึงดีอกดีใจมาก ดังนั้นการมาคลุกคลีกินข้าวกับคนเก็บภาษีที่เป็นคนบาป จึงไม่ได้ทำให้พระเยซูรู้สึกอับอายหรือคิดแบบพวกฟาริสีเลยนะครับ พระเยซูสะท้อนให้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อคนบาป ถ้าคุณทำบาปอะไรมาไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสเพียงใด บางทีแม้คุณไม่ได้เป็นฝ่ายมาหาพระเจ้า แต่พระเจ้าจะเป็นฝ่ายตามหาคุณเองด้วยความรักนะครับ ถ้ามีใครสักคนอธิษฐานเผื่อคุณ พระเจ้าก็จะมาตามหาคุณทันทีครับ ในขณะที่คุณอับจนหนทางในชีวิตกำลังเจอกับความทุกข์ยากจากความบาป และอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วย แค่นั้นแหละครับ พระเจ้าจะมาตามหาคุณด้วยวิธีต่างๆนานา และนำคุณกลับมาหาพระองค์ครับ เพราะว่าอะไร เพราะคุณเป็นสิ่งล้ำค่าของพระเจ้า เพียงแค่คุณสำนึกผิดและกลับใจอย่างจริงจังจริงใจ คุณก็จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าทันที เหมือนคนเก็บภาษีกลุ่มนี้ที่เชิญพระเยซูไปกินข้าวด้วย แต่ว่าถ้าคุณเย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรี คุณก็จะเป็นแบบเดียวกับพวกฟาริสีที่แอบคิดลบกับพระเยซู และคนกลุ่มนี้จึงไม่ใช่ คนที่พระเยซูตามหาเลยนะครับ แล้วพระเยซูก็กล่าวคำอุปมาต่ออีกเรื่อง เป็นเรื่องที่สองคือ หญิงคนหนึ่งมีเหรียญเงิน10เหรียญและมีเหรียญหนึ่งหายไป เธอค้นหาทั่วบ้านจนในที่สุดก็ค้นเจอและเธอก็ดีใจมากจึงเชิญเพื่อนบ้านมาร่วมงานเลี้ยงฉลอง แล้วพระเยซูก็กล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเหล่าทูตสวรรค์มากมายจะโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีที่มีคนบาปคนหนึ่งกลับใจมาหาพระเจ้า พี่น้องที่รักคำอุปมาของพระเยซูตรงนี้มีความหมายว่าอย่างไร ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือมันก็คล้ายๆกับคำอุปมาแรก แต่ครั้งนี้เปรียบเทียบเป็นหญิงที่ทำเหรียญหายไปเหรียญหนึ่ง เธอค้นหาทั่วบ้านเลยนะครับ เมื่อค้นเจอแล้วก็ดีอกดีใจถึงกับจัดงานเลี้ยงเพื่อนบ้านเลยทีเดียว ผมเองก็สงสัยอยู่นะครับ เหรียญที่หายไปเพียงเหรียญเดียว มันจะมีค่าขนาดไหนเชียว ถึงกับต้องยอมเสียเงินเสียทองจัดงานเลี้ยงฉลองให้เพื่อนบ้าน บางทีการเสียเงินค่าจัดงานเลี้ยงอาจจะมากกว่า ค่าของเหรียญบาทเหรียญเงินเหรียญเดียวนั้นนะครับ มันจะคุ้มกันเหรอครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้ผมไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม และพระองค์ก็ทำให้ผมพบว่าเหรียญที่หายไปนี้มีความพิเศษมากๆนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงชาวปาเลสไตน์เขาจะได้รับเหรียญเงิน10เหรียญเป็นของขวัญวันแต่งงาน ซึ่งมันไม่ได้มีค่ามากในฐานะของการเป็นเงินตราเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีค่ามหาศาลในทางด้านจิตใจนะครับ ซึ่งคล้ายๆแหวนแต่งงานเลยนะครับ การทำหายไปแค่เหรียญเดียว ก็จะทำให้มีไม่ครบ10เหรียญนะครับทำให้เธอเสียใจมาก เพราะนี่เป็นของขวัญวันแต่งงานไงล่ะครับ ด้วยความดีใจจึงจัดงานเลี้ยงฉลอง แม้ว่าจะต้องเสียเงินไปกับการจัดงานเลี้ยงมากกว่าค่าของเหรียญนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะเหรียญนั้นมันมีค่าทางจิตใจมากไงล่ะครับ และเธอก็ดีใจที่ได้กลับคืนมา พระเยซูยกคำอุปมานี้เพื่อชี้ให้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มองว่าคนบาปอย่างพวกเรามีคุณค่าทางจิตใจต่อพระเจ้ามากนะครับ เป็นสิ่งล้ำค่าเหมือนแหวนแต่งงานเลย และเมื่อคนบาปได้กลับใจหันมาเข้าในอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ก็ดีใจที่สุดเลยนะครับ ทูตสวรรค์ทั้งสวรรค์ก็โห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดี คำอุปมานี้แสดงถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่ชาวยิวนะครับ คือหญิงคนนี้เป็นชาวปาเลสไตน์ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนคุณและผมที่พระองค์ก็รักปานแก้วตาดวงใจนะครับ แม้เราจะไม่ใช่ชาวยิวก็ตาม เมื่อพวกเรากลับใจจากบาปอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้นบาป พึ่งพากำลังของพระเจ้าในการเอาชนะบาป มันก็คือการได้เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้าแล้ว ได้มาเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้าพระบิดาแล้ว ดังนั้นคุณจึงไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาใดๆอีกนะครับ เมื่อมีปัญหาร้ายแรง เข้ามาในชีวิตก็รีบมาเข้าเฝ้าและอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ ด้วยความมั่นใจในพระคุณความรักของพ่อในสวรรค์ของเรานะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าพ่อในสวรรค์ของเราจะไม่ช่วยนะครับ พระองค์รักคุณปานแก้วตาดวงใจ คุณมีคุณค่าที่สุดสำหรับพระองค์ เปรียบเสมือนเหรียญหนึ่งเหรียญที่เป็นของขวัญวันแต่งงาน พระองค์จะช่วยคุณเมื่อคุณเข้ามาอธิษฐานขอความเมตตาจากพระองค์แน่นอนครับ ความเชื่อความวางใจในพระองค์นั้นจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและจะประทานบำเหน็จให้แก่คุณด้วยที่คุณเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1ยอห์นบทที่1ข้อ9ที่กล่าวว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น เห็นไหมครับพี่น้อง พระเจ้าของเราทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตานะครับ ในตอนที่คุณยังเป็นคนบาปพระวิญญาณจะทำให้คุณสำนึกผิด คุณสารภาพบาปกลับใจอธิษฐานรับเชื่อพระเยซู ตอนนั้นคุณก็จะได้รับการอภัยโทษบาปทันทีนะครับ โดยความเชื่อในการที่คุณเชื่อว่า พระเยซูรับโทษบาปแทนคุณที่กางเขน ไม่ใช่ได้รับการอภัยเพราะคุณไปทำความดีอะไรมาแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วพระบิดาไม่เพียงอภัยให้แต่ก็ยังมองว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมแล้ว พร้อมรับคุณเป็นบุตรของพระองค์ด้วย ซึ่งเรียกว่าคริสเตียนเรานั่นเอง พระวิญญาณ ก็ได้เข้ามาอยู่ในร่างกายคุณตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ หลังจากเป็นคริสเตียนแล้ว ถ้าคุณพลาดพลั้งทำบาปอีก ตอนนี้ คุณก็เป็นคนชอบธรรมที่ทำบาปนะครับ ไม่ใช่คนบาปที่ทำบาป พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในร่างกายคุณก็จะเร้าใจให้คุณเกิดสำนึกผิดในบาป ถึงตอนนี้คุณก็สามารถที่จะเข้ามาอธิษฐานสารภาพบาปขอโทษต่อพระเจ้าได้ ในฐานะลูกที่มาขอโทษต่อพ่อนะครับ และคุณก็มั่นใจได้เลยว่าพ่อในสวรรค์จะอภัยให้ เพราะคุณเป็นลูกของพระองค์แล้วนะครับ พระองค์จะปฏิบัติต่อคุณแตกต่างจากปฏิบัติต่อคนบาปที่ทำบาปนะครับ เพราะคุณเป็นคนชอบธรรมที่พลาดพลั้งทำบาปไป อาจจะแพ้การทดลองจนเผลอทำบาปนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้ว คุณยังตั้งใจจงใจจะทำบาปอยู่เรื่อยๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในร่างกายคุณเตือนคุณให้สำนึกผิดกลับใจแล้วหลายครั้งหลายหนแต่คุณก็ยังเฉย พระเจ้าก็อาจจะมีขั้นตอนฝึกวินัยคุณด้วยการตีสอนนะครับ อาจเริ่มจากเบาๆก่อน ถ้ายังไม่กลับใจอีกการตีสอนก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่การตีสอนไม่ใช่การพิพากษานะครับ การตีสอนเพื่อให้สำนึกผิดและกลับใจ เมื่อกลับใจแล้วการตีสอนก็จะหยุดลงนะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงตีสอนลูกที่พระองค์รักมากนั่นเอง แต่ถ้าคุณดื้อไม่ยอมกลับใจเลย สุดท้ายก็จะถูกพิพากษาเหมือนคนบาปที่ไม่เชื่อนั่นแหละครับ เรียกว่าหล่นไปจากพระคุณความรอดนะครับ สำหรับคริสเตียนแท้ซึ่งมีความเชื่อในกางเขนพระเยซูอย่างจริงจัง ก็จะได้รับความรอดแน่นอนครับ แต่สำหรับคริสเตียนปลอมๆ ก็ จะถูกพิพากษาไม่ได้รับความรอดนะครับ จากนั้นพระเยซูก็กล่าวคำอุปมาต่ออีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่3คือเรื่องของบุตรน้อยหลงหาย หลายๆคนก็คงจะคุ้นๆนะครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วมีคนหลงหาย2คนนะครับ ไม่ใช่ลูกคนเล็กคนเดียว เรื่องก็มีอยู่ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกชาย2คนนะครับ ลูกชายคนเล็กก็พูดกับพ่อว่า พ่อครับขอยกมรดกส่วนของผมให้ผมเถิด ดังนั้นพ่อเขาจึงแบ่งทรัพย์สมบัติของเขาให้ลูกนะครับ แล้วต่อมาเจ้าลูกคนเล็กก็รวบรวมสมบัติทั้งหมด แล้วก็หนีไปเมืองไกลนะครับ ใช้ชีวิตเสเพจนหมดตัวอย่างรวดเร็ว พอหมดตัวแล้วเขาก็ไปรับจ้างเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนะครับ แต่ไม่มีใครให้เขากิน เขาจึงเริ่มสำนึกได้แล้วก็คิดในใจว่า พ่อของเราก็มีลูกจ้างหลายคน พวกเขาก็มีอาหารเหลือเฟือ แต่นี่เรากำลังจะอดตาย เราจะกลับไปหาพ่อของเราและกล่าวกับพ่อว่า พ่อครับลูกทำบาปต่อสวรรค์และต่อพ่อด้วย ลูกไม่คู่ควรจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพ่ออีกต่อไป ขอพ่อเมตตาให้ลูกเป็นเหมือนลูกจ้างคนหนึ่งของพ่อเถิดนะครับ ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นแล้วก็เดินทางกลับไปหาพ่อของเขานะครับ แต่เมื่อพ่อของเขา เห็นเขายังตั้งแต่ไกลๆ พ่อเขาก็สงสารแล้วก็รีบวิ่งมาหาลูกชาย แล้วก็สวมกอดและจูบเขานะครับ เจ้าลูกชายคนเล็กก็กล่าวกับพ่อว่า พ่อครับ ลูกได้ทำบาปต่อสวรรค์และต่อพ่อด้วย ลูกไม่คู่ควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพ่ออีกต่อไป แต่พ่อเขาก็ไม่ได้สนใจฟังนะครับ รีบสั่งคนรับใช้ว่า เร็วเข้า จงนำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้ลูกของฉันสวมใส่เดี๋ยวนี้ รีบเอาแหวนมาสวมนิ้วของเขาด้วย และเอารองเท้ามาให้สวม จงไปนำลูกวัว มาฆ่าให้เราจัดงานเลี้ยงฉลอง เพราะลูกชายคนนี้ของเราได้ตายไปแล้ว และกลับเป็นขึ้นมาอีก เขาหายไปแล้วและได้พบกันอีก ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงเริ่มเฉลิมฉลองกัน ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าอะไรพิเศษที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ เรม่าที่ผมได้รับคือเรื่องนี้ก็สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าพระบิดาที่มีต่อคนบาปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือตามธรรมเนียมของชาวยิวนะครับ ส่วนใหญ่ลูกๆก็จะได้รับมรดกก็ต่อเมื่อพ่อตายก่อนนะครับ แต่ในคำอุปมานี้เจ้าลูกคนเล็กมาขอให้แบ่งมรดกให้ ทั้งๆที่พ่อยังไม่ตาย พ่อเขาก็คงจะรักลูกมากนะครับ และก็ยอมทำตามคำขอของลูก คุณรู้ไหมครับว่าลูกคนเล็กจะได้รับมรดกแค่1ใน3ส่วนลูกคนโตจะได้มากกว่า คือได้2ใน3นะครับ เมื่อได้รับมรดกแล้วเจ้าลูกคนเล็กก็รีบหาโอกาสเดินทางไปไกลแสนไกลให้พ้นหูพ้นตาพ่อแล้วก็จะได้ใช้มรดกได้อย่างสบายใจนะครับแล้วเขาก็ผลาญเงินจากมรดกจนหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วหมดไปกับการเที่ยวเสเพ ตามประสาคนหนุ่มนะครับพอจะอดตายจึงแบกหน้า ไปสมัครงานเป็นคนเลี้ยงหมู พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าสมัยนั้นชาวยิว รังเกียจหมูมากนะครับตามบัญญัติของโมเสสที่เขียนไว้ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่14ข้อ8เขาห้ามกินหมูและห้ามนำมาถวายเครื่องบูชาด้วยนะครับถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมลทินและชาวยิวจะไม่แตะต้องหมูเลยการลดตัวไปรับจ้างเลี้ยงหมูเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียเกียรติอย่างมาก และการอยากกินอาหารของหมูก็แสดงถึงการมาถึงจุดตกต่ำสุดๆของลูกชายคนเล็กแล้วล่ะครับ เจ้าลูกชายคนเล็กคนนี้ก็มีชีวิตคล้ายๆกับผู้คนส่วนใหญ่ในทุกยุคทุกสมัยนะครับที่ชอบใช้ชีวิตอิสระไม่ต้องเชื่อฟังใคร ใช้ชีวิตตามความพอใจของตัวเองเพราะถูกยั่วยุด้วยโฆษณาทำนองว่าเกิดมาทั้งทีใช้ชีวิตให้สนุกเต็มที่ไปเลย พี่น้องที่รักพอเขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วชีวิตเดี้ยงจนถึงจุดตกต่ำสุดๆแล้วจึงจะสำนึกได้เพราะต้องเสียใจกับการสูญเสียใหญ่หลวงและเผชิญกับโศกนาฏกรรมของชีวิตแล้วจึงค่อยยอมมาหาพระเจ้านะครับ ในความสำนึกผิดและเสียใจนั้น เจ้าลูกชายคนเล็กคนนี้เขาก็วางแผนว่าจะกลับคืนมาหาพ่อโดยจะสมัครเป็นคนรับใช้ของพ่อนะครับซึ่งก็ยังดีกว่าจะเป็นคนเลี้ยงหมู ตรงนี้มันก็มีเรม่าซ่อนอยู่ก็คือคล้ายๆกับคนที่ทำบาปมาแล้วจะมาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ก็กลัวไปว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยนะครับจึงคิดจะมาบอกพระเจ้าว่าขอมาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อแลกกับการได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอที่จะมาอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยคิดว่าจะต้องทำความดีอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน แบบเดียวกับ คนที่เคร่งศาสนาทั้งหลายนะครับ คุณคิดว่าต้องเคร่งครัดในศาสนาซะก่อนแล้วพระเจ้าจึงจะยอมรับและยอมช่วยคุณ แต่เมื่อเจ้าลูกคนเล็กนี้กลับมาหาพ่อแล้วปรากฏว่าแทนที่พ่อจะโกรธที่เขาผลาญสมบัติไปจนหมดตัว ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ แต่พ่อของเขากลับไม่ด่าว่าอะไรเลย แถมรีบวิ่งออกไปต้อนรับและสวมกอดด้วยความดีใจ พระเยซูยกคำอุปมานี้เพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนพระองค์ต้องการจะสื่อให้เห็นว่าพระเจ้าทรงมีความรักความเมตตาห่วงใยคนบาปมากคนบาปที่สำนึกผิดกลับใจพระองค์เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะหันกลับมาหาพระองค์นะครับ พ่อของลูกคนเล็กคนนี้ก็รีบสั่งคนใช้ให้เอาแหวนเอาเสื้อเอารองเท้ามาสวมใส่ ตรงนี้ก็สะท้อนถึงการคืนสถานะของการเป็นลูกให้แก่เขานะครับ แล้วก็ล้มวัว ลูกวัวอ้วนพีจัดงานเลี้ยงฉลอง ก็เพื่อแสดงถึงความชื่นชมยินดีราวกับลูกตายแล้วฟื้นเป็นขึ้นมาใหม่ หายไปแล้วแต่ได้กลับมาพบเจออีก พี่น้องที่รักเมื่อคุณกลับใจสำนึกผิดและมาหาพระเจ้า คุณเชื่อในกางเขนของพระเยซูว่าที่นั่นพระเยซูได้รับโทษความผิดบาปแทนคุณ และคุณจึงได้รับการอภัยจากพระบิดา และคุณก็ได้รับสถานะใหม่ด้วยนะครับ คือได้กลับมาเป็นบุตรของพระเจ้าเหมือนสมัยก่อนที่อาดัมเอวาจะล้มลงในบาป การมีสถานะเป็นบุตรของพระเจ้าทำให้คุณสามารถอธิษฐานทูลขอปัจจัย4สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตได้จากพ่อในสวรรค์ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำความดีอะไรแลกเปลี่ยนซะก่อนนะครับ เพื่อจะได้รับการยอมรับจากพระเจ้า แต่ว่าคุณสำนึกผิดกลับใจและคุณเชื่อว่าพระเยซูตายบนกางเขนเป็นการรับโทษความผิดบาปแทนคุณแล้ว ดังนั้นพระเจ้าจึงยอมรับคุณนะครับ พี่น้องที่รักความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดทั้งหลายของคุณ ไม่ว่าคุณจะบาปหนาขนาดไหนก็ตามเมื่อสำนึกได้และกลับใจหันมาหาพระองค์ เชื่อในการรับโทษบาปของพระเยซู พระเจ้าพระบิดาก็พร้อมจะอภัยให้คุณ ไม่เพียงอภัยเท่านั้นนะครับ แต่พระองค์ยังดีอกดีใจอย่างมากด้วยนะครับสำหรับแกะหลงหายนั้น มันหายไปเพราะเดินดุ่มๆหลงทางไปเอง เหมือนคนบาปที่ไม่ได้ตั้งใจทำบาป แต่เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนเหรียญที่หายนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเหรียญเองนะครับ มันก็เหมือนคนบาปเพราะคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ตัวเขาตั้งใจจะทำบาป แต่สำหรับบุตรน้อยหลงหายคนนี้เขาจงใจเขาตั้งใจทำบาปด้วยตัวเขาเองเลยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามทำบาปด้วยลักษณะใดขอเพียงสำนึกผิดและกลับใจ และเชื่อในกางเขนของพระเยซูเขาก็จะได้รับการอภัยโทษบาปกันทุกคน นี่คือพระคุณความรักของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับ พระเยซูก็เล่าต่อในลูกาบทที่ 15 ข้อ 25 ว่า ฝ่ายเจ้าลูกคนโตกลับมาท้องไร่ท้องนา พอมาถึงบ้านได้เห็นมีงานเลี้ยงฉลองใหญ่โต เจ้าคนใช้ก็มารายงานว่าพ่อของเขาสั่งให้ล้มวัวเพื่อเลี้ยงฉลองให้กับลูกชายคนเล็กที่กลับมาบ้าน เจ้าลูกชายคนโตก็โกรธจัดเลยนะครับ พูดกับพ่ออย่างขมขื่นใจว่าตัวเขาเองอยู่ช่วยงานพ่อมาตลอด ไม่เคยเสเพผลาญสมบัติพ่อเลย แต่ว่าแม้แต่ลูกแพะตัวเล็กๆสักตัว พ่อก็ไม่เคยจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับเขา ส่วนเจ้าลูกชายคนเล็กผลาญสมบัติพ่อไปจนหมดเกลี้ยง แต่พ่อกลับจัดงานเลี้ยงใหญ่โตให้มัน พ่อทำอย่างนี้ไม่ยุติธรรมกับผมเลย ซึ่งเป็นลูกชายคนโต ฝ่ายคนเป็นพ่อจึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่กับพ่อมาตลอด และสมบัติทุกอย่างของพ่อก็เป็นของลูกอยู่แล้ว แต่ที่เราฉลองกันก็เพราะน้องของเจ้าหายไป แล้วกลับได้พบกันอีก ก็เหมือนคนตายไปแล้วกลับเป็นขึ้นมาอีก พ่อจึงดีใจมากและจัดงานเลี้ยงฉลอง พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ในตอนนี้มีเรมาอะไรที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับในตอนนี้ก็คือ เจ้าพี่ชายคนโตคนนี้ก็เป็นบุตรน้อยหลงหายอีกคนด้วยนะครับ เขาไม่ได้หลงหายเพราะหนีออกจากบ้านไปผลาญสมบัติพ่อนะครับ แต่ว่าแม้เขาจะอยู่กับพ่อตลอดเวลา แต่เขาหลงหายไปจากความรักความสัมพันธ์กับพ่อนะครับ เขาลืมไปว่าทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของเขาอยู่แล้ว พี่น้องที่รักคนลักษณะนี้ก็คล้ายๆกับคริสเตียนที่รับใช้พระเจ้าในโบสถ์อย่างทุ่มเท แต่เขาก็แค่ทำไปตามหน้าที่ ไม่เคยเฝ้าเดี่ยวไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้าเลย เปรียบเสมือนพวกปุโรหิตธรรมจารย์ฟาริสีในสมัยนั้นนะครับ พวกนี้คิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีเขาอวดอ้างความดีของตัวเอง ต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าคนอื่นๆ ซึ่งเป็นความชอบธรรมที่มาจากตัวเขาเอง จึงทำให้เขาไม่ได้อยู่กับพระเจ้าแบบลูกอยู่กับพ่อนะครับ พอเห็นคนบาปได้รับการอภัยง่ายๆ คนพวกนี้จึงไม่พอใจ ซึ่งคนแบบนี้ เป็นคนแบบพี่ชายคนโต ก็จัดว่าเป็นบุตรหลงหายเช่นเดียวกันนะครับ ถึงตรงนี้คุณลองทบทวนตัวเองดูว่าคุณเป็นบุตรหลงหายแบบลูกชายคนเล็ก หรือแบบลูกชายคนโตครับ ในลูกาบทนี้ก็ยังมีคำอุปมาเรื่องผู้ดูแลเจ้าเล่ห์ และเรื่องของเศรษฐีกับลาซารัส แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว ก็ให้คุณไปอ่านใคร่ครวญและอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เอาเองดูนะครับ เอาละครับ มาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณประทับใจอะไรเป็นพิเศษ คุณได้รับเรม่าอะไรบ้างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ให้พิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูว่าพระเยซูยังมีคำอุปมาดีๆอะไรอีกบ้าง ที่สะท้อนถึงแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชาวยิวและชาวโลก ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร